สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่ 10 มกราคม 2567 นะครับ สำหรับลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ ลาวพัฒนานี้ก็จะออกเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์นะ จันทร์พุธศุกร์นะครับของวันจันทร์พุธศุกร์ออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ สำหรับเมื่อวันที่แล้วนะครับที่ผ่านมาผลปรากฏว่าแตกกระจุยกระจายเลยนะครับเข้านะครับชุดวินนะเข้านะครับ475นะครับเข้านะ ชุดเจาะก็เข้านะครับชุดเจาะก็เข้า75นะครับ ชุดเจาะก็เข้า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ชุดเจาะให้5ให้6 7 8เน้นที่7กับ6นะครับเข้า75นะ แตก475นะครับโอ้โหเข้าแหลกลานเลยเนาะ4ก็เข้า44นะครับเพราะว่ามันมี44ในชุดวินด้วยนะครับคือมาบนมาล่างและแถมชุดเจาะตัวลูดตัววิ่งเข้าหมดเลยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับขอให้ทุกท่านวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกนะครับขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับขอให้เด้งๆนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับกดติดตามไปเยอะๆเลยใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดแล้วก็อย่าไปกดอีกนะครับกดถูกใจกดไลค์กดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับขอให้ทุกท่าน เตรียมกระดาษปากกาจดใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ อดทนหน่อยดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับจดเอานะหรือไม่งั้นก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็จดให้ทันนะครับดูไม่ทันค่อยดูอีกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่10นะครับวันพุธนะวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำโชคให้ทุกท่านนะครับสีเขียวนะวันนี้สีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับมาแล้วก็มาเริ่มกันเลย ทางนี้จะเป็นวิ่งนะครับ กับลูดนะครับ จะเป็น4แบบ4สเต็ปนะครับจัดให้ไม่ใช่ว่าเอาไปทั้งหมดนะเอาไปแค่อันเดียว2อันนะครับ ทางนี้วิ่งกับลูดนะครับ ทางนี้เจาะนะครับชุดเจาะนะกับชุดวินนะครับคนละอันนะครับ เจาะกับวินวิ่งกับลูดนะครับตามนี้นะครับ สำหรับอันนี้คือเด่นนะครับเด่นทั้งหมดเลยนะครับ เด่นวันนี้มีอะไรนะครับ2นะครับ3 4นะครับ2 3 4นะครับขอเน้นที่2กับ3นะส่วน4ใครชอบก็จัดไปนะครับ ทางนี้ก็2 3 4นะครับ ทางนี้ก็2 3 4นะครับ เน้นที่2กับ3นะครับ เน้นที่2กับ3นะครับ คราวนี้เราก็มาจับคู่กันที่คราวนี้ จับคู่ทางคู่เจาะกันนะอันนี้คู่เจาะนะเขาเรียกคู่เจาะนะ5 2 6 2นะครับ2 7นะครับ2 0 1 2นะครับ ส่วนทางนี้นะครับ3 5 6 3 7 3 3 8 3 0นะครับด้านนี้นะครับอันนี้นะครับได้คู่กันแล้วนะใครชอบคู่ไหนก็ เลๆมองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาฟันธงให้นะครับอันสุดท้ายนะ ส่วนอันนี้ ก็ขอ เอาชุดวินไปก่อนนะเดี๋ยวลืมนะ ชุดวินไปก่อน ชุดวินนะครับ5 6 7 2 3 4นะครับวินกันนะครับ ต่อกันก็ได้5 6 7 2 3 4นะครับอันเดียวกันนะ วินนะครับวินนะ ส่วนอันนี้ ขอเน้นที่3นะ รอง2นะครับ ส่วน4นี่ก็เป็นตัวน้องนุชสุดท้องนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับ แล้วอันนี้เราก็มา ดูที่อันนี้อันไหนน่าจะเด่นที่สุดนะครับ อันไหนน่าจะเด่นขอฟันธงที่3นะ รอง2กับ4นะครับ ฟันธงที่3นะครับ3เอาไปเลย3ดาว 2เอาไป2ดาว4เอาไป2ดาว ใครจะให้กี่ดาวก็ได้นะครับประมาณนี้ก็คือเด่น3นี่แหละประมาณนี้นะครับ มีความรู้สึกนะความรู้สึกเฉยๆว่ามันจะมา2 3นะ2 3คู่กัน หรือไม่งั้นก็3 4หรือ2 4นะครับก็คือมันจะกินตับกันนะ มันรู้สึกว่ามันจะกินตับกันความรู้สึกตอนนี้นะรู้สึกว่ามันจะมา2 3 2 4หรือไม่ก็3 4อย่าลืมจับคู่กันด้วยนะครับ ในกลุ่มทางนี้ลูดวิ่งนี่ไม่เป็นไร ลูดได้อยู่แล้วไม่ว่าจะออกตัวไหนมันก็ได้อยู่แล้วทางนี้ แต่ทางนี้เป็นห่วงเนี่ยกลัวจะจับคู่ไม่เข้า จับคู่มันจับยากนะถ้าเกิดใครจับเก่งก็จับไปนะครับประมาณนี้นะถ้าเกิดใครจับเก่งก็จัดไปนะครับ คู่นะครับอ่ะยังไงก็ขอฟันธงตามหน้าที่นะครับ เราเน้นที่3เนาะ3รอง2นะครับ ขอเลือกนะครับเดี๋ยว ไม้บรรทัดหล่น ขอเลือกที่35นะครับ35นะครับ กับ36นะ ถ้า2มาก็25 26คือส่วนบนนี้ว่างั้นเถอะ ส่วนข้างล่างเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะ เป็นข้างล่างนะครับก็คือตัวรองตัวเด่นละประมาณนี้รองก็ใส่น้อยเด่นก็ใส่มากอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ส่วนมากมันจะมาตัวที่ใส่น้อยนั่นแหละตัวที่ใส่มากมันไม่ค่อยจะมาหรอกประมาณนี้นะครับ อ่ะจดเอานะครับ จดเอานะมองเห็นชัดไหม ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะฟันธงให้ค่ะนี่ อันนี้วินก่อนนะครับ56 65 57 75 52 25 53 35 54 45อันนี้คือเขาเรียกชุดวินนั่นนี่นะ62 67 76 62 26 63 36 64 46 72 27 73 37 74 47นะครับ23 32 24 42เห็นไหมมันจะคู่กัน23 32 24 42 34 43ก็คือจับคู่กันในนี้ไม่มันมีความรู้สึกว่ามันจะจับคู่กันอยู่ในนี้ ตามนี้นะครับ คราวนี้จดแล้วยังเดี๋ยวค่อยมาจดอีกทีหนึ่งก็ได้ให้จดไม่ทันนะ เดี๋ยวจะฟันธงนะครับเดี๋ยวจะฟันธงนะ ชุดฟันธงนะครับ ฟันธงฟันธงฟันเข้าไม่เข้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ฟันธงนะครับ ชอบทั้งหมดเลย พอฟันธงที่3นะครับที่3นะ ครับ3อะไรเดี๋ยวดูก่อน ใจก็ชอบหลายๆอย่าง ขอเอาที่35นะครับ35กับ30นะ ชอบแปลกๆอยู่นะ35กับ30นะครับ35กับ30นะ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน เอาจริงๆแล้วก็คงจะ แต่ก็ติดที่3ไว้นะครับติดที่3ไว้นะ พอเปลี่ยนใจเป็น30แล้วกันนะ ใครชอบ35ก็จัดไปนะครับ30นะ ตามนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา30 35ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ จดเอาไปนะครับจดเอาไปนะฮะตามนี้นะครับ มาจดไออีกตัวหนึ่งนะครับตามนี้ครับ ตามนี้นะครับ ฟันธงที่3ขอให้มี3ติดไว้นะขอให้มี3ติดไว้ไม่ว่าจะ3อะไรทั้งสิ้นนะครับตามนี้ก็จัดไปตามนี้ใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับลาวพัฒนาวันที่10วันพุธนะ ครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีขอให้มาเด้งๆมาบนมาล่างมาคู่กันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่วันศุกร์นะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ